ตรงนี้ก็มี
วันนี้นะเราก็จะมาพายเรือที่
สวนลุม
สวนลุมพินี <laughs> นะทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็จะไปพายกันนะครับส่วนก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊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 งกันด้วยนะครับ ไปกันเลย ปูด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 
มือจับความเป็นจับ
เจอโอ้ยกลัวไหมตก
ไม่ต้องไปจับ
แป๊บนึงแป๊บนึงดูขอกดได้ไหมไม่อยากกดอย่ากดลื้อลื้อลื้อ จึบจึบแป๊บนึง หลบหลบหลบก็หลบดีครับหลบดีครับ
ซ้ายได้ไหมครับซ้าย
แล้วก็ตอนนี้เราก็พายเรือเสร็จแล้วนะทุกคนนะ เหนื่อยมาก โอเคนะทุกคน งั้นก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆกันด้วยนะครับ ไปดูคลิปหน้ากันเลยนะครับ ดูเขาดูว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย